ตุนมากพอยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากพอยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว Cabal ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูดัน Dr.Mazel กันว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแอดเนี่ยลงไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะซึ่งถ้าใครได้ดูใน live stream ครั้งก่อนเนี่ยก็จะมีเปิด spoil ไปบ้างแล้วนะครับสำหรับ ดันนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยนะ โอเค ขอบอกก่อนว่าดัน Dr.Mazel เนี่ยใช้แดงฟ้าค่อนข้างสูง นะครับ อย่างเช่นของแอดเองเนี่ยคือตอนเข้าดันมามัน หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ พอเวลาอ่าอันนี้เป็น หกหมื่นเจ็ดพัน ตอนอยู่ใน batch สองนะครับทุกคน ยืนไม่อยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนแบกจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าลงยาก แดงเท่าไหร่นะครับ ถึงจะแนะนำลงดันนี้แอดคิดว่าประมาณสัก หกสิบ เค นะครับ น่าจะช่วยกันได้ทั้งปาร์ตี้นะ แต่ว่ามันจะหนักคนแท้งนะทุกคน ถ้าลงแดง หกสิบ เค เนี่ย คนแท้งนะครับจ่ายเวลาดิกเยอะแน่นอน ดันนี้ นะครับ ถ้าคุณไม่แข็งจริงเนี่ย มันไม่มีทางครับที่คุณจะไม่เสียเวลาดิกนะครับ เดี๋ยวเหตุผลเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันที่ช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อ่ะ ตรงนี้เราก็ตีไปเรื่อยก่อนครับ บอสตัวแรกๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เดี๋ยวตัวไหนที่แอดมองว่ามันเป็นปัญหาเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ อ่า คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีคล้ายๆกับดันแมลงที่เราจะต้องวิ่งผ่านพวก อ่า แมลงอะไรต่างๆนะ ค่อนข้างจะตีแรงนะครับ แอด แอดเองก็ค่อนข้างจะโดนหนักอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าของน้อยกว่าแอดเนี่ยก็อาจจะ มีร่วงได้นะครับ ก็ดูจากคนในตี้เอาแล้วกันนะ เพราะว่าร่วงกันเยอะอยู่ อ่า ตรงนี้จริงๆเราไม่ต้องตามเข้ามาก็ได้เนาะ พอหลังจากที่เขาจัดการมอนในห้องนี้เสร็จเนี่ย บอสมันจะไปขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า บอสมันจะมาขึ้นห้องนี้นะ อ่ะ ไอ ไอตัวที่เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ที่ถือดาบอันใหญ่เนี่ย ตัวนี้เป็นบอสนะครับ เราต้องตีมันให้ตายก่อน ถึง ถึงเรา ถึงเราจะตีกล่องเข้าเนาะ อันนี้เท่าที่สังเกตดูนะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่มีข้อมูลของมาเส้นเหมือนกันนะครับ อ่ะเห็นไหมตีกล่องเข้าเรียบร้อยนะครับก็ไปกันต่อครับดันนี้ก็จะออกพวก Demoknight บ่อยหน่อย นะครับอ่าจะออกพวกเป็นของ Demoknight บ่อยหน่อยถ้าถามว่าเจอ Palladium ไหมเท่าที่ฟาร์มมายังไม่เจอนะครับอ่าแต่ว่าคือส่วนใหญ่แล้วออกเป็น Demo เลยนะครับแล้วก็แอดฟาร์มแค่ห้ารอบเนาะเพราะนั้นยังไม่เจอแหวนนะครับมันไม่เหมือนกับคนที่ฟาร์มได้อยู่ตลอดนะแอดไม่ได้ฟาร์ม แบบนั้นเลยนะครับ บอสตัวนี้ถ้าใครคือดันนี้ง่ายนะถ้าใครไม่ใช่เป็นคนแทงเองอ่ะไม่มีปัญหาครับมันจะมีปัญหาบางตัวที่มันตีหมู่ นะครับอ่าอันนั้นอ่ะคือมีปัญหาแน่นอนนะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะ ยืนแทงหรือเปล่าแต่มันตีหมู่ก็คือมันจบฮะประมาณนี้ เรียบร้อย อ่ะไปกันต่อ ดันก็ง่ายๆครับมัน ทางเดินมันเป็นเส้นตรงนะ เราลองดูดีๆว่าส่วนใหญ่มันเป็นเส้นตรงหมดเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็แค่เคลียร์ลูกน้องไปเพื่อที่จะเปิดประตูที่มันเป็นไฟขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับตรงนี้มีอะไรมากเนาะ วิ่งผ่านแมลงจะเยอะหน่อยนะเพราะนั้นเนี่ย ใครบางๆก็พยายามตามเพื่อนให้ทันแล้วกันเพราะว่ามันจะตีคนที่วิ่งผ่านคนแรกก่อนแล้วก็ มันจะมี cooldown ในการตีแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับ monster เนาะ อ่าเห็นไหมว่าแอดเองก็ค่อนข้างเจ็บนะขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมานะครับ อ่าบอสตัวนี้แอดมองว่าค่อนข้างมีปัญหาครับ ตรงที่มันตีกว้างมากๆนะครับผมเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บตีกว้างมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตี้ที่แบบว่าแดงไม่เยอะอย่างประมาณสัก หกสิบเค ที่ต้องช่วยขึ้นมาที่ต้องขึ้นมาลุมตีกันเนี่ยอันเนี้ยจะค่อนข้างมีปัญหาครับเพราะว่ามันตีกว้างเลยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันตีโดนวิสาตัวข้างหลังด้วยนะครับ อ่าก็เลยต้องเปิด Shadow Shield กันตรงนี้นะ เนี่ยดูดิตีกว้างมากนะ ต้องช่วยกันซับเนาะ บอสบอสตัวนี้ต้องช่วยกันซับนะครับ ถ้าปล่อยให้มันตีเนี่ยคือตัวบางๆตีเราเนี่ยอาจจะหายไปเลยก็ได้นะเนี่ยดูมันทุบดิโอ้โห มีล้มมีอะไรเรียบร้อยนะครับสำหรับบอสตัวนี้ เนี่ยมีกระเด็นด้วยแต่ว่ากระเด็นไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับล้มเนี่ยมันมีปัญหามากกว่าพวกกระเด็นเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่าถัดจากบอสตัวเนี้ย บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสนะครับอยากอยากให้ทุกคนโฟกัสอันนี้มันจะเหมือนดัน แมลงที่เราเคยผ่านมาเลยนะ อ่ะก็คือจะเป็นไฟฟ้านั่นเองเดี๋ยวทุกคนโฟกัสนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะนับให้ว่าแอดจ่ายเวลาที่กี่ขวดนะ อันนี้ขวดแรกนะครับ อ่ะ ขวดที่สองแตกแล้วนะครับ อ่ะกดขวดที่สามครับ ขวดที่สามแตกแล้วนะ ขวดที่สี่ครับ ออกมาถึงตรงนี้ปุ๊บแตกเลยครับ สี่ขวดนี่คือแค่วิ่งผ่านเสาไฟฟ้านะสี่ขวดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถยืนรอได้นะครับก็แค่แบบว่าคนมาคุยตรงนี้ปุ๊บอะไฟฟ้าจะดับเลยนะครับผมอ่ะอย่างเงี้ยคือดับแล้วซินเดอร์คุยให้เรียบร้อยนะครับแค่นี้ทุกคนสามารถวิ่ง ข้ามมาอย่างสบายใจได้แล้วครับอ่ะอันนี้แต่ว่าแอดอยากจะทดลองให้ทุกคนเห็นนะว่าถ้าวิ่งมามันจะเป็นยังไงนะมันเจ็บจัดๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเลยครับนะตัวนี้จะเป็นบอสรองท้าย นะผมบอสรองท้ายแอดมองว่าไม่ค่อยมีอะไรมากครับมันเป็นตัวที่ ตีไม่กว้างนะมันสามารถลากเข้ามุมได้เนาะอ่าอย่างอย่าง อย่างอย่างที่เห็นแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า เราลากเข้ามุมแล้วก็เราก็ไปลุมตีก็ได้ครับแต่ว่าแน่นอนนะด้วยความที่มันเป็นบอสของดันมาเส้นก็ค่อนข้างจะตีแรงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับไอตัว บอสหินตะกี้แล้วนะครับที่มันตีหมู่เลยนะครับก็ค่อนข้างไม่มีอะไรนะสำหรับบอสรองท้ายนะ เนี่ยก็ยาวๆครับ สำหรับตัวนี้ เอาจริงอึดไม่เท่าบอสตะกี้ด้วยนะ บอสตัวตะกี้อึดกว่านะ อ่ะแล้วก็เคลียร์นะครับทีเนี้ย มันคือบอสท้ายแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยต่อไปเราเจอ Dr.Mazel แล้วนะครับ อ่ะ Dr.Mazel นะครับผม Dr.Mazel มีสองร่างนะครับ อ่ะ เราจะเจอร่างแรกก่อน ถามว่าร่างแรกเก่งไหม เก่งนะครับ เก่งนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดู อ่า ทุกคนเห็นคนที่ยืนแทงอยู่ไหมนะครับ บอสเบลดที่ยืนแทงอยู่ตรงนี้คือซินเดอร์นะครับผม ซินเดอร์นะครับ ใครยังไม่ได้ดู อ่า คลิปสัมภาษณ์ซินเดอร์นะครับ ไปดูได้เลยนะแอด ทำไว้นานแล้วนะครับ ลองไปดูได้นะครับ คลิปสัมภาษณ์ซินเดอเรลล่า แล้วคุณจะรู้ว่าเขาลงของไปหมดเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้างหลังซินเดอร์นะครับ วิสาที่ยืนตีอยู่ที่เปิดแบทสาม นะครับ คนนี้คือคุณณัฐพล นะครับผม หรือคุณออฟนะครับผมที่เป็นแชมป์ จี แอล นะครับ อ่ะ สัมภาษณ์ไว้แล้วเหมือนกันลองไปดูได้นะครับ มีสองคลิปนะครับสำหรับของคุณออฟ แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นวิสาแต่ของก็ไม่ค่อยต่างจากตัว จี แอล ตัวนั้นนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองเลยว่า ของเยอะนะครับทั้งคู่ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูซินเดอร์รับ damage นะ อ่า เพราะว่าบอสมาเส้นตัวนี้โดนซินเดอร์ตี คือซินเดอร์ คือซินเดอร์น่าจะ damage มากที่สุดในตี้เนาะ มาเส้นมันก็เลยหันตีนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณดูเลือดที่ลดลงไปครับ นี่ของเป็นล้านนะ อ่ะ บอกตรง นี่ของเป็นล้านนะ เจ็บมากนะครับผม มา มาเส้นตีโคตรแรงเลย ร่างแรกว่าตีแรงแล้วนะ ร่างสองตีแรงกว่านะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าตั้งแต่แรกเนี่ย เขาสาบ มาเส้นกันตลอดนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย อันนี้คือโดน เอฟ บี debuff แล้วนะ ถ้าตี้ไหนที่ไม่มี เอฟ บี เนี่ย บอกเลยว่าหยาบ หยาบนะครับ ถึงได้บอกว่าเวลดิกคุณได้ใช้แน่นอนนะสำหรับดันนี้นะ อ่ะ มาเส้นล่างสองครับ อ่ะ มาเส้นล่างสองครับ ตัวคุณหน้าคุณตากันดี อ่ะ บอกตรงๆว่ามัน nerf มาแล้วนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ มีข่าวว่าในใน พี ซี อ่ะ มันตีหมู่นะครับ อย่างกับไอตัวที่เรา อ่า ที่แอดไอเทียบอกว่ามันเป็นมหาเรื่องเรื่องตีหมู่อะ จริงๆ จริงๆตรงนี้ถ้าเป็นใน พี ซี มันตีหมู่ นะผม บอกเลยว่าถ้าเป็นตีหมู่เนี่ย อื้อหือ เหนื่อยนะครับ มันต้องลากเข้า เนาะ มันต้องลากเข้ามุมนะครับ มันถึงจะแบบเล่นได้ แต่ว่าอันนี้คือมัน nerf มาแล้ว มันไม่ได้ตีหมู่ เพราะนั้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องลากมาก นะครับ เนี่ย คุณดู damage นะครับ คุณดู damage ที่ คนแท้งโดนตีนะครับ อันนี้เขาของเยอะกันทั้งนั้นนะ ไม่ต้องนับแอดนะ เพราะแอดของน้อยมากนะครับผม บอกเลยว่าเจ็บมากนะครับ อ่า spike attack ของ มาเส้นเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าแอดอยู่ใน buff ถึกใหญ่ หรือก็คือ Arc of Defense เนี่ย แอดจะโดน แปดพัน นะผม เท่ากับว่าถ้าพูดกันตรงๆในเรื่องของแอดเนี่ยสองทีตาย อ่ะ แต่ถ้าแอดไม่ได้กดถึก นะครับ ทีเดียวร่วง ทีเดียวเวลดิกเด้งเลย นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะครับ โคตรค่อนข้างโหดมากนะครับ แล้วดูซินเดอร์โดนหวดนะครับ เจ็บนะ ตัวนี้มันเจ็บนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าคนของเมลานเวดิกเด้งได้นะครับสำหรับบอสตัวนี้ เพราะนั้นตึงมากนะครับผม ตึงมาก อ่า พยายามเก็บ ท่า sup ทั้งหมดนะครับ เอามาเอาเอามาไว้ตัวนี้ เห็นไหมแอดโดนไปครึ่งหลอดนะครับผม แล้ว มี suppression ด้วย และมันเป็น sup หมู่ นะครับ เมื่อกี้เห็นไหมว่าเรายืนนิ่งกันทั้งทีมเลย มันเป็น suppression หมู่ ค่อนข้างอันตรายนะครับ เห็นไหมซินเดอร์จะตายแล้ว อ่ะ คือจะตายกันหมดแล้ว และเวลดิกเด้ง นะครับผม เห็นไหมเด้งคู่เลยเมื่อกี้นะ เพราะนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดีโหดมากนะ ผมบอกเลยว่าโหดมาก โหดมาก มามาเส้นตัวนี้โหดมากนะครับ เนี่ยของจริงมันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เนี่ยเลือดค่อนข้างอันตรายแล้วนะ คือแบบ อยากจะกดปีกฟ้าแล้ว ถ้าโดนอีกสักทีหนึ่งมีร่วงได้นะ เนี่ยสไปซ์พอดีเลยครับ แล้วปีกฟ้าแอดยังอยู่นะ ไม่อย่างนั้นคืออาจอาจจะหายไปละ เรียบร้อยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Dr.Mazel นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าของ drop นะครับ ของ drop ในนี้เนี่ยมีตั้งแต่พวกพาราเดียมนะครับกับ Demonite เนาะอย่างที่บอกไป แล้วก็ไอเทมประจำดันก็จะเป็นอ่าแหวนของ Dr.Mazel นะครับ ซึ่งซึ่งจะเป็นขั้นสุดท้ายของแหวน quest ณ patch ปัจจุบันเท่าที่มีแล้วนะผมก็แหวน quest Dr.Mazel ครับ เวลาคุณจะ craft เนี่ยให้คุณมาที่ port หลักนะครับ อ่ะให้คุณมาที่ port หลัก แล้วก็ คุยกับโคอี้เหมือนเดิมครับ เลือก เก้าสิบเก้า และต่ำกว่าครับ มันก็จะมีแหวนของ Dr.Mazel มาให้ ซึ่งคุณจะต้องใช้เงิน หกร้อย เอ็ม ในการปลดนะครับ เจาะแดง สาม เม็ดนะครับ แหวน Dr.Mazel ที่ออกมาจากดันนะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็แหวน Awake Tyrant ที่เรา craft กันไว้แล้ว หนึ่ง อัน พอ craft เสร็จปุ๊บ คุณจะได้ Dr.Mazel ครับ ซึ่งจะมี critical damage สิบแปด เปอร์นะครับ amp หก defense สี่สิบ นะครับ reduction อีก สามสิบ นะครับ เจาะเกราะ ห้าสิบ ครับผม accuracy หนึ่งร้อย นะครับ เอช พี เอช พี ห้าสิบ ครับ แล้ว all attack สิบแปด ซึ่งแรงมาก นะครับ เป็นแหวนที่แรงที่สุดในบรรดาแหวน damage ทั้งหมดณตอนนี้แล้ว นะครับผม เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามาทำ Chaos ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแหวน quest นะ เพราะฉะนั้นมันจะผูกมัดตัวละครของเรานะผม เพราะนั้นเนี่ยการทำ Chaos ในแหวนวงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ตีเองก็ต้องไปซื้อมา ใส่นะครับผม ต้องไปซื้อที่เขาผนึกมาใส่ ซึ่งทีนี้ถ้าแหวน Awake ของคุณนะครับ ติด Chaos อยู่อย่างนี้นะครับ แบบของแอดเนี่ย มีให้สองทางเลือก หนึ่งคือผนึกออก สองคือตีให้แตก นะครับ ถ้าตีให้แตกปุ๊บ Chaos จะหายไปนะครับ แล้วคุณจะสามารถเอามา craft ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่า Chaos ยังอยู่นะครับ คุณไม่สามารถ craft แหวนวงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังในการทำแหวน Dr.Mazel นะครับผม แน่นอนว่าใน dungeon ของ Dr.Mazel เนี่ย drop rune ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น rune Ignore Resist Critical Rate นะครับผม อ่า ก็เป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่ง rune ที่มีติดตัวไว้บ้างก็ดีนะครับผม อ่า เพราะว่า monster และบอสหลังๆก็ค่อนข้างจะมีพวกกัน rate กันบ้างแล้ว ถ้าเรายังไม่สนใจกัน rate ด้วยก็จะหักล้างกันไปได้ นะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนเลยนะครับเป็นกำลังใจมากเลยครับแล้วก็แล้วก็อย่าลืมไป add Line ว่าชื่อของเกม CabalMobile นะครับมีแจกของทุกเดือนนะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้แล้วนะครับสแกนได้เลยนะแล้วก็ใครอยากจะเติมเกมก็ผมไปเติมเกมได้เลยตุ่นมากับพอยนะครับฝากไปด้วยแล้วกันโอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน